เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย
มาแล้วครับ ไม่กลัวนะ มันมิมเนี่ย นี่ตามลูกพี่มาแล้วสองคนเนี่ย จะเจอกัน ยังไงกันเนี่ย
เอาแม่เอาแม่
สวัสดีครับ มื้อนี้เราจะมาเอามิมครับ ด้วยบุหรี่ตัวเดียว
ใส่ลองดู
นี่ห้างมิม ไม่ได้ย่านนี่เนี่ย เงียมันฮ้อนซื่อๆ นี่ ไม่ได้ย่านได้ ไม่ได้ย่าน เลิกเจอกัน
ร้านหักแก
เป่า เป่าให้มันเมากันครับ
งานบ่พอดีวะ
หืม
งานพอดีวะ เอาไว้ให้
ได้บ่
อืม
จับว่ะ
โอ้ย คอน้ำมันแตกแล้วนะ
นี่มันจับ โอ้ นั่งเต็มอยู่ห้างมัน อาจารย์ ไม่มีหมกจับ
เดี๋ยวพี่อาจะเคลียร์ก่อน
เคลียร์เลย
เอาเคลียร์ดู เคลียร์ดู เอาไม่เคลียร์ เคลียร์แม่นเหรอครับ เคลียร์นะ เคลียร์ เคลียร์
ไปด้วยกันดิ
มาแล้วครับ โอ้ น้ำ
เมาขึ้นแล้ว
เฮาบ่ต้องไปขามนะครับ อันนี้มันไปเกิดมันก็ไปเฮ็ดทางใหม่บัด
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย
หันมาครับ ผึ้งเดือน 5 สดๆเลยนี่ เป็นไงครับ ผมบอกแล้ว ผมบ่ได้ย้านเนี่ย ซ้ำมิมมันซื้อเนี่ย มันฮ้อนซื้อเงี้ยเลยออก บ่ได้ย้านเลยซ้ำมิม ยากวากเดียวนี่เห็นปะ น้ำหวานเดือน 5 ครับ โอ้ยเหี้ย หวานเจี๊ยบ
เอาตัวเลย ตัว
งาตอดปากเลยเนาะ